วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาติดตามนะครับทัวร์นาเมนต์ที่น่าสนใจที่สุดในปี 2024 นี้ หรือว่า The Candidates นะครับทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยจะกำหนดว่าผู้เล่นหมากรุกคนไหน จะได้มีโอกาสไปชิงแชมป์โลกนะครับ แล้วเราจะมาติดตามกันว่าใครจะได้ชิงแชมป์โลก ฟอร์มของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง แล้วผู้เล่นคนไหนล่ะ ที่มีโอกาสดีที่สุดที่จะชนะทัวร์นาเมนต์นี้นะครับทุกคน แล้วความพิเศษของทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยคือผู้เล่นทุกคนที่มาแข่ง เขาต้องอยากเป็นแชมป์โลกอยู่แล้วแหละ แล้วนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่หลาย ๆ คนใน list นี้นะครับใน 8 คนเคยมีตลอดชีวิตของเขาเลยนะครับ แล้วผู้ชนะเนี่ยนอกเหนือจากการจะได้ชิงแชมป์โลกแล้ว ยังได้รับรางวัลนะครับ 18 ล้านบาทนะครับ หรือว่า 500,000 US ดอลลาร์ ถ้าเกิดเขาสามารถชนะทัวร์นาเมนต์นี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาดูกันว่าผู้เล่น 8 คนมีใครบ้าง แล้วโอกาสของแต่ละคนเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ในการชนะทัวร์นาเมนต์นี้ แล้วทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเป็นระบบ Double Round Robin นะครับ ซึ่งแปลว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะต้องพบกันหมดนะครับ แล้วจะต้องเจอกันคนละ 2 รอบนะครับ ทัวร์นาเมนต์นี้มีทั้งหมด 14 รอบ แล้วความตื่นเต้นเนี่ยแต่ละรอบก็จะยิ่งลุ้นกันขึ้นไปอีกนะครับ ความตึงเครียดสูงมาก แล้วนี่แหละเป็นความสนุกที่พวกคนดูแบบเราๆจะได้รับนะครับทุกคน อันดับที่ 8 ของเรานะครับทุกคน Nijat Abasov ผู้เล่นจากอาเซอร์ไบจัน อายุ 28 ปี คนนี้เนี่ยเป็นเหมือนม้ามืดของทัวร์นาเมนต์เลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้เล่นคนไหนในอีก 7 คนเนี่ยแพ้อาบาซอฟขึ้นมาเนี่ยโอกาสแทบจบสิ้นเลยครับทุกคน Nijat Abasov เนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่กำลังขึ้นมานะครับ คือเขาเพิ่งขึ้นมาช่วงหลังนี้เอง แต่ตอนนี้เนี่ยฝีมือเขาก็เก่งพอให้เขาเสมอ แม้แต่ผู้เล่นที่เก่งที่สุดในโลกในปัจจุบันได้แล้วนะครับทุกคน โอกาสของเขาเนี่ยคือ 1%นะครับ พูดผิดครับ น้อยกว่า 1%ครับ อันนี้คือที่เว็บไซต์ประเมินมานะครับ อันดับที่ 7 นะครับ Vidit Gujrathi ผู้เล่นชื่อดังจากอินเดียนะครับ ปีนี้เนี่ยวิดิตอายุ 29 ปีแล้ว และเขาก็เป็นผู้เล่นระดับโลกมาสักพักแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่อันดับที่ 23 ของโลกครับทุกคน ในปี 2023 นี้ที่เพิ่งผ่านมานะครับ วิดิตเนี่ยเขาถูกอาบาซอฟนะครับผู้เล่นอันดับ 8 เนี่ยน็อกออกจาก FIDE World Cup ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทำให้ทั้งโลกตกใจเลย แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับ เขาสามารถคว้าแชมป์เมเจอร์ทัวร์นาเมนต์ FIDE Grand Swiss ได้นะครับทำให้เขามีตั๋วมาแข่งในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับทุกคน ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามอง วิดิตในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยโอกาสของเขาถูกประเมินไว้ที่ประมาณ 4%นะครับ ตัวเต็งอันดับที่ 6 นะครับทุกคน Gukesh Domaraju เป็นผู้เล่นจากอินเดียที่เก่งมากๆ แล้วสิ่งที่พิเศษที่สุดเกี่ยวกับตัวเขาเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยเขาเป็นผู้เล่นที่เด็กที่สุดในทัวร์นาเมนต์นะครับ ปีนี้เขาอายุแค่ 17 ปีเอง แต่ว่าเขาสามารถขึ้นเป็นอันดับที่ 8 ของโลกได้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ย ranking ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่อันดับที่ 16 นะครับ แต่ตอน peak ๆเนี่ยคือเขาอยู่ 1 ใน 10 ได้สบายๆเลยครับทุกคน เขาเก่งมากเป็นดาวรุ่งอีกคนที่น่าจับตามองนะครับทุกคน โอกาสของเขาเนี่ยอยู่ที่ 7%ครับ อันดับที่ 5 ของเรานะครับ Praggnanandhaa Rameshbabu นะครับ เป็นผู้เล่นอีกคนจากอินเดีย ปีนี้เนี่ยปรากอายุ 18 ปีแล้ว แล้วปรากก็เป็นดาวรุ่งมานานแล้วครับ เป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองตั้งแต่เขาเป็นเด็กๆแล้วครับ สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือในปี 2023 นะครับ ในงาน Chess World Cup เนี่ย Praggnanandhaa เขาสามารถจบที่ 2 นะครับ Praggnanandhaa เนี่ยเขาสามารถที่จะชนะ Fabiano Caruana เฉือนคมคารัวนานะครับ ผู้เล่นระดับโลกอดีตอันดับ 2 ของโลก แล้วก็ไปชิง Chess World Cup กับแมกนัสคาเซนนะครับ แต่ว่าเขาก็แพ้แมกนัสในที่สุด แต่ถึงกระนั้นก็ตามครับ การจบ 1 ใน 3 ใน Chess World Cup ก็มากพอให้เขาได้ตั๋วมาชิงแชมป์โลกแล้วครับทุกคน โอกาสของ Praggnanandhaa เนี่ยอยู่ที่ 8%นะครับทุกคน ตัวเต็งอันดับที่ 4 นะครับ Ian Nepomniatchi นะครับ Ian Nepomniatchi เนี่ยในปี 2021 เนี่ยเขามีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกนะครับกับแมกนัสคาเซนหลังจากที่เขาชนะ Candidates ไปนะครับ แล้วเขาก็แพ้แมกนัสหลังจากที่ว่าเขาฟอร์มหลุดเกมหนึ่งแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะกลับมาในทัวร์นาเมนต์ได้นะครับทุกคน แต่มันไม่ได้จบแค่นั้นครับ ในปี 2022 เนี่ยเขาก็ไปแข่ง Candidates อีกรอบนะครับ แล้วเขาก็ชนะ Candidates อีกรอบ คือเขาเป็นผู้เล่นที่เคยชนะ Candidates ไปแล้ว 2 รอบนะครับ เป็นคนเดียวใน list นี้ที่เคยชนะทัวร์นาเมนต์นี้แล้วไป 2 รอบ แล้วเขาก็ได้ชิงกับดิงลีเรนหลังจากที่แมกนัสสละสิทธิ์ไป การชิงแชมป์โลกของเขากับดิงเนี่ยเขานำตลอดทัวร์นาเมนต์นะครับ เขานำตลอดทางเลย จนกระทั่งอยู่ๆนะครับ เกมสุดท้ายเกมที่ 18 เนี่ยเขาพลาดหลุดแล้วก็ทำให้เสียแชมป์โลกไปเลย ผมจำ moment นั้นได้เลยครับทุกคน หน้าเขาตอนนั้นแบบสลดเสียใจเหมือนว่าเขารู้ว่าเขาจะไม่ได้มีโอกาสอีกแล้ว แต่เขาก็พยายามต่อนะครับ ตอนนี้เนี่ยแยนอายุ 33 ปีแล้ว เป็นผู้เล่นจากรัสเซียนะครับทุกคน แล้วผมก็มีความเชียร์เขาอยู่ เพราะว่าอยากจะให้เขาสมหวังสักทีนะครับทุกคน กับอีกสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวเขาเนี่ยทุกคน ถึงแม้เขามาจากรัสเซียนะครับ แต่เขาต่อต้านสงครามมากๆเลย เขาเคยมาพูด against สงครามหลายรอบแล้วนะครับทุกคน ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับ โอกาสของแยนเนี่ยพอมเนียชีนะครับทุกคนอยู่ที่ 10%ครับ อันดับที่ 3 นะครับ ได้แก่ Alireza Firouzja อายุ 20 ปีนะครับ เป็น Grandmaster จากประเทศฝรั่งเศส จริงๆ เนี่ยเขาเป็นคนอิหร่านนะครับ แต่ว่าด้วยปัญหาบางอย่างเนี่ยเขาเลยลี้ภัยไปอยู่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ในปี 2022 เนี่ย แมกนัสบอกว่าถ้าเป็นใครก็ตามที่ชนะ Candidates ที่ไม่ใช่ Alireza Firouzja นะครับ แมกนัสจะไม่ชิงแชมป์โลก แล้วพอ Alireza ไม่ได้ชนะเนี่ย แมกนัสก็เลยตัดสินใจนะครับ ไม่ชิงแชมป์โลกในปีนั้น แล้วก็สละสิทธิ์การเป็นแชมป์โลกนะครับ อาริเรซ่าเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เก่งมาก และเขาก็สามารถชนะได้ทุกคนบนโลกจริงๆนะครับ สำหรับทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยโอกาสเขาอยู่ที่ 11% นะครับ อันดับที่ 2 ของเรานะครับ ได้แก่สตรีมเมอร์สุดดัง นักหมากรุกที่ดังที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้แล้วนะครับทุกคน Hikaru Nakamura นากามูระเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เคยชนะมาแล้วทุกอย่างในโลกหมากรุกเลยครับ ยกเว้น Candidates กับ การเป็นแชมป์โลกนะครับ คือเขาเก่งจริงๆ แล้วก็ก่อนทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเขาไม่ได้แพ้ติดต่อกันมาแล้ว 46 เกมติดกันนะครับ ซึ่งเป็นสถิติที่ทำได้ยากมากๆสำหรับผู้เล่นระดับโลกด้วยกันนะครับ ปีนี้เนี่ย Hikaru Nakamura นะครับ อายุ 36 ปีแล้ว ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในทัวร์นาเมนต์นี้เลยนะครับทุกคน โอกาสของเขาเนี่ยอยู่ที่ 25%นะครับทุกคน ฟังไม่ผิดครับ เยอะมากๆเลยครับ เพราะว่าเขาเก่งขนาดนั้นแหละครับทุกคน ในตอนที่เขาเป็นเด็กเนี่ยเขาก็เป็นคู่ต่อสู้ที่เคียงบ่าเคียงไหล่กับแมกนัสมานะครับ อ๋อแล้วลืมบอกไปเขาเป็นผู้เล่นชาวอเมริกันนะครับ เป็นลูกครึ่งอเมริกันญี่ปุ่นนะครับทุกคน มาที่ผู้เล่นเต็งหนึ่งของพวกเรานะครับทุกคน ได้แก่ Fabiano Caruana ผู้เล่นชาวอเมริกันที่เคยชิงแชมป์โลกไปแล้ว เคยชนะ Candidates ไปแล้ว แล้วแมกนัสเนี่ยในความคิดของแมกนัสเขาให้คารัวนาเต็งหนึ่งเช่นกันนะครับ คารัวนาเนี่ยเป็นคนที่ใกล้เคียงแมกนัสที่สุดแล้วนะครับ ในแมตช์ชิงแชมป์โลกของพวกเขาในปี 2018 เนี่ยเขาเสมอกันทุกเกมเลยครับ แล้วตอนหลังเขาไปโดนแมกนัสเฉือนคมในช่วง tie breaks นะครับ เขาสุดยอดขนาดนั้นแหละครับทุกคน Fabiano Caruana เนี่ยปีนี้อายุ 31 ปีแล้วนะครับทุกคน ก็ถือว่าอายุเริ่มเยอะแล้ว แต่ว่าฟอร์มเขาเนี่ยก็ยังไม่แผ่วเลยครับทุกคน แล้วความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกหมากรุกที่เขามีนะครับ คือ Sinquefield Cup ครับ เป็นทัวร์นาเมนต์ major เลยนะครับทุกคน เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่มากๆ แล้วในทัวร์นาเมนต์นั้นเนี่ยที่เขาเล่นใน Sinquefield อะครับ ตอนนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นปี 2014 เขาชนะผู้เล่นระดับโลก 7 เกมติดกัน ซึ่งเป็นอะไรที่แทบเป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วทัวร์นาเมนต์นั้นน่ะ การ perform ของเขาอะครับ เป็น performance ที่ดีที่สุดที่นักหมากรุกเคยทำในประวัติศาสตร์หมากรุกเลยครับ แล้วแมกนัสก็เป็น1ใน 7 ที่เขาชนะด้วยนะครับทุกคน เขาโหดมากครับ แล้วเขาจบทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับ ด้วยสกอร์ 8.5 จาก 10 นะครับ เป็นสกอร์ที่แบบโลกไม่เคยเห็นมาก่อนใน major tournament ที่เคี่ยวขนาดนั้นนะครับทุกคน โอกาสของเขาเนี่ยอยู่ที่ 36%นะครับทุกคน ฟังไม่ผิดครับ เยอะจริงๆครับ เยอะที่สุดเลยครับ เพราะเขามีทั้งประสบการณ์ ทั้งการเตรียมความพร้อม เขามีทุกอย่างแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า performance ของแต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับทุกคน ถึงแม้ว่าผมอยากจะให้ Ian Nepomniatchi หรือ Hikaru Nakamura ชนะทัวร์นาเมนต์นะครับ แต่ถ้าเราพูดถึงโอกาสที่ดีที่สุดเนี่ย มีแค่ 2 คนที่มีโอกาสที่ดีแบบจริงๆนะครับ คือ Fabiano Caruana กับ Hikaru Nakamura เพราะ 2 คนนี้เนี่ยคือใกล้เคียงแมกนัสจริงๆครับ แล้วก็ ช่วงหลังมา performance ทั้งสองคนก็ถือว่าดีมากๆอยู่นะครับทุกคน คนที่ยังมีลุ้นอีกนะครับ ก็ได้แก่ Ian Nepomniatchi เพราะเขาเก่งมากๆ แล้วก็ Alireza Firouzja นะครับสองคนนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ส่วน 4 คนหลังนะครับ ได้แก่ Vidit Praggnanandhaa แล้วก็ Dommaraju กับ Abasov นะครับ โอกาสจะถือว่าค่อนข้างน้อย แต่ 4 คนนี้เนี่ยจะสามารถกำหนดได้นะครับ ว่าใครจะเป็นคนที่ได้ไปชิงแชมป์โลกกับดิงลิเรนนะครับทุกคน ในช่วงนี้เนี่ยผมจะมา cover candidates นะครับทุกคน แล้วจะพยายามทำให้ real time ที่สุดนะครับ จะมีพวกแบบวิดีโอเกี่ยวกับเกม candidates ถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถบอกได้นะครับ แล้วก็คลิปถัดไปจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าตอนที่มาแล้วเกี่ยวกับ Candidates แน่นอนครับ ก็น่าจะเป็นเกมนะครับของ Candidates คลิกได้เลยนะครับ ตอนที่คลิปมาแล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณที่สับตะไคร้นะครับ สวัสดีครับ